สาวพิษณุโลกอำเภอไหนสวยที่สุด ผมแกล้งลองตั้งคำถามกับ AI ให้ลองว่ามันจะตอบยังไงแบบเล่นๆนะสนุกสนุก ลองฟังคำตอบว่าแต่ละท่านจะเห็นด้วยไหม แล้วช่วยตอบคำถามด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือสาวนะ บ้านเราเนาะปัจจุบันมี9อำเภอใช่ปะ ก็จะมีอะไรบ้าง อำเภอเมืองพิษณุโลกนครไทยชาติการบางระกำบางกระทุ่มพรหมพิราม วัดโบสถ์วังทองและเนินมะปรางเอาล่ะ ลองมาดูที่ว่าแต่ละอำเภอ AI เขาอธิบายว่ายังไงบ้าง อำเภอเมืองพิษณุโลก สาวเมืองนี่เรียกว่าครบเครื่องเรื่องความสวยเขาว่างั้นนะ พูดเพราะแต่งตัวเก๋เดินตลาดใต้เหมือนเดินแคทวอล์ก กลางวันใส่ผ้ากันเปื้อนขายของก็ยังดูดีกลางคืนถอดผ้ากันเปื้อนขึ้นเวทีประกวดนางงามงานบุญได้เลยยิ้มทีเดียวใครเห็นใจละลายว่างั้น บางคนว่าสวยแบบมีไฟเพราะเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เปิดไฟสูงตลอด มันมีมุกหัวเราะ555ด้วยแหละ อ้าวอำเภอบางระกำสาวบางระกำขึ้นชื่อเรื่องยิ้มจริงใจ ผิวแทนแดดสวยธรรมชาติจากท้องนา ทำงานเก่งพูดเพราะแต่ต่อยหนักแล้วมันวงเล็บไว้ด้วยนะว่าใจนะไม่ใช่มือ ใครได้สาวบางระกำเป็นแฟนรับรองไม่อดข้าว เพราะทำกับข้าวอร่อยกว่าร้านตามสั่งแน่ เพราะว่าเสน่ห์ของสาวบางระกำอยู่ที่แววตาอบอุ่น เหมือนข้าวสุกใหม่ๆในหม้อ <laughs> อำเภอบางกระทุ่ม สาวบางกระทุ่มสวยแบบบ้านๆแต่มีคลาส ตักบาตรเช้าไม่เคยขาดเสียงหวานนุ่มเหมือนน้ำข้าวต้ม ใจดีแต่ไม่ง่ายจะจีบต้องใจสู้หน่อยเพราะสาวบางกระทุ่มเลือกคนดีไม่เลือกแต่คนหล่อ ใครไปเที่ยวบางกระทุ่มแล้วเจอสาวยิ้มให้อย่าชะล่าใจอาจจะยิ้มเพราะรู้ว่าเธอหลงทาง อำเภอพรหมพิราม สาวพรหมพิรามนี่แหละเรียบแต่เนียบ พูดน้อยแต่ยิ้มเก่งเหมือนกลอนหวานในเพลงลูกทุ่งเสน่ห์คือความใจเย็นและอ่อนโยนใส่ผ้าซิ่นก็สง่าใส่กางเกงยีนก็เท่เวลางานบุญบ้านไม่ต้องบอกใครเห็นก็รู้ว่านี่แหละ นางเอกตัวจริง อำเภอวัดโบสถ์ สาววัดโบสถ์ขึ้นชื่อเรื่องเรียบร้อยแต่น่ารักพูดจานิ่มนวลแต่มีจังหวะกวนเล็กๆพอให้หัวใจคนฟังสั่น ยามไปตลาดเช้าแม่ค้ารอบข้างยังชมว่าสวยเหมือนดอกบัวในคลอง <laughs> สาววัดโบสถ์ส่วนมากจะมีศิลปะในหัวใจร้องเพลงเพราะ เต้นเป็นและชอบทำบุญ บางคนบอกว่าได้แฟนสาววัดโบสถ์เหมือนได้คนรักและเพื่อนสนิทในคนเดียวแน่อำเภอวังทองสาววังทองน่ารักแบบสายธรรมชาติ ชอบเที่ยวแก่งซองกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วหัวเราะเสียงดังไม่ห่วงสวย สดใสจนบางทีพระอาทิตย์ยังต้องหลบให้ เรียกว่าสวยแบบไม่ตั้งใจแต่ยังไงก็ดูเพลิน สาวนครไทย ผิวขาวเพราะลมหนาว ยิ้มละไมอ่อนโยนแต่ใจแกร่ง เหมือนคนบนดอย แต่งชุดพื้นเมืองทีไรเหมือนหลุดออกมาจากภาพวาด เขาว่ากันว่าถ้าได้ยินเสียงหัวเราะของสาวนครไทย ก็เหมือนได้ยินเสียงระฆังวัดดังจากหุบเขานั่นทีเดียว อำเภอเนินมะปราง สาวเนินมะปรางนี่หวานแต่ซน เหมือนภูเขาหินปูนที่ทั้งสวยและน่าค้นหา อันนี้ผมก็งงเลยเนาะ ภูเขาหินปูนทั้งสวยและน่าค้นหา บางคนชอบปั่นจักรยานชมวิว บางคนชอบเก็บส้มโอในหน้าฝน บางคนชอบเก็บส้มโอหน้าฝน สวยแบบไม่ต้องแต่งเยอะ แต่มีรอยยิ้มที่ทำให้คนทั้งเนินหยุดมอง อำเภอชาติการ สาวชาติการสวยแบบสายลุย ปีนเขาได้ เดินป่าก็ได้ แถมยังทำอาหารอร่อย เป็นสาวที่มีพลังเหมือนสายฝนในฤดูใหม่ ใครจะจีบต้องอดทน เพราะเธอไม่หวั่นแม้ฝนตกหรือทางลื่น แต่ถ้าได้หัวใจเธอแล้ว เธอจะซื่อสัตย์ยิ่งกว่าคนเลี้ยงวัวบ้านทุ่ง งงเหมือนกันทำไมคนเลี้ยงวัวบ้านทุ่ง สรุปว่าจะอำเภอไหนในพิษณุโลกก็สวยทั้งนั้นว่าเขาว่างั้นนะ เพราะความสวยของสาวพิษณุโลกไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่อยู่ที่รอยยิ้มเสียงหัวเราะและน้ำใจ ที่พร้อมต้อนรับทุกคนเสมอ สาวพิษณุโลกสวยครบทุกอำเภอจริงๆครับว่างั้น แล้วมันก็หัวเราะฮ่า